มาเก็บถั่วพี่น้อง เก็บถั่วมาไว้ตำพี่น้อง สบายดีเด้อ สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง ออกมานาเกือหมูพี่น้อง มาเก็บถั่วไว้ให้สาวหลอยตำเนาะ ถั่วแม่รวยปลูกไว้ นี่ หลายเติบเด้ แม่ว่าให้เก็บถั่วเมือนำเพิ่นว่า ถั่วมันใหญ่หลายแล้วเพิ่นว่า เก็บเมือไว้เนาะ จะได้บ่ต้องซื้อ ต้นทุนกะสิได้บ่หลาย การตำขายเนาะ ตัวใดน้อยก็บ่เอาพี่น้อง สิเอาแต่ตัวใหญ่เนาะ มันก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วแหละ ค้างถั่วอีแม่กะ หากะปลูกบ่เหิงเนาะ สิเก็บเมือไว้ให้สาวหลอยตำ อันใดใหญ่ก็เอาเบิดเนาะ มื้อเช้าอีแม่ออกมาหด เบิดแล้ว ได้หลายเติบอยู่เด้ นี่ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง บ่มีไผอยู่เนาะ เพราะว่าแม่ถาวรกับพ่อเฒ่าไปเซโนพู้นเนาะ ยินข่าวว่าไปซื้ออิหยังละ ไปซื้อเฮือบ่ มีแต่แม่บุญอยู่กับน้องเหมยพี่น้อง แซ่บเด้ อ่อนๆ น้อยๆ นี่ส่ำนี้ พอดีกินแซ่บเนาะ อันใดมันน้อยก็เอาไว้เนาะ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง เกือหมูแล้ว บ่ว่าสิเมือบ้านอยู่พี่น้อง มื้อนี้บุญบ้านเนาะ สิเมือกับสาวหลอยอยู่ ส่วนอีแม่ก็บ่เมือพี่น้อง ส่วนป้าเลี้ยงก็บ่เมือ ผู้ใดก็บ่เมือนำ ไก่กะแม่เฒ่าบุญเกือแล้วเนาะ มาก็เห็นลาวเกือแล้ว แล้วเก็บไข่เมือเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไม่มีใครอยู่เลย อยู่เถียง เห็นแต่พ่อเฒ่าช้างหดกกอันถั่วดินกับบักข้าวโพดเนาะ หดอยู่ผู้เดียว ไม่มีใครอยู่สวนเลย ทุกคนไปหมดเลย เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วได้อิหยังกันเนาะ ออกนามาไม่มีใครอยู่เลย แม่เฒ่าแหล่ก็เมือเถียงแล้ว เห็นแต่พ่อเฒ่าช้าง บรรยากาศยามแลงพี่น้อง บ่ค่อยหนาวเด้ ฮ้อน ฮ้อนหลายกว่า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไข่เนาะว่าแม่เฒ่าบุญได้จักหน่วย คือว่าเห็นบ่ค่อยหลายเด้ คือว่าไข่ไก่ก็บ่ค่อยไข่หลายแล้วซุมื้อนี้ อันนี้อันน่ะบ่ อันนี้อิหยังเกาะ เขาเอิ้นอิหยังเกาะ กกหยังแม่เฒ่า
กกตำสาด
อ๋อ
หลกมาวานนี้ มันก็เหี่ยวกัน
ตากแห้งไว้พี่น้อง แล้วก็มาตำสาด เขาเจ้าตำตั้งแต่เช้าพุ้นเนาะ ได้ไปเวียก
หาก็ได้ 14 ผืน
ได้ 14 ผืนแล้ว
จ้า สบายดีพี่น้อง
ได้ 14 ผืนแล้วพี่น้อง
หาก็ได้ 14
ไวกว่าตำสิ้นตำแพอยู่ ได้มื้อละสามผืนพุ้นล่ะ อาจารย์เขาเจ้าตำอีหลี ไม่มีใครอยู่เถียงเลยพี่น้อง เงียบเหงา แม่เฒ่าอำมาลาก็เมือบุญพุ้น เมือบุญแข่งเรือบ้านบ่าวออย บ้านหินพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปนับเบิ่งไข่พี่น้องว่าซุมื้อนี้ได้จักฟอง จักหน่วย
มื้อจั่งตากอีก
ได้บ่ฮอด 40 ฟองซ้ำบ่จัก
ว้าย ตายนำไปใกล้จ้ะ
เนาะ
โอ้ย ปลาแหล่ลืมทงหมาก
<laughs> ตอนแรกลืมทงหมากว่าเพิ่นเมื่อ นี่ไข่ไก่วันนี้พี่น้อง แม่เฒ่าบุญไปเก็บผู้เดียวเนาะ เกือหมูแล้ว บ่ว่าย่างไปส่องเบิ่งว่าสิเก็บบักถั่วแหละ เห็นแม่เฒ่าบุญลาวเก็บแล้ว เกือแล้วล่ะ บ่ค่อยหลายเด้พี่น้อง ไก่ซุมื้อนี้มันก็ตายนำก็มี แล้วก็มันไข่บ่ค่อยหลายซุมื้อนี้ก็ กับตายนำเนาะ ไก่มันบ่ค่อยหลายโต ก็เลยได้เท่านี้พี่น้อง มาเบิ่งว่าสิได้กี่ฟองเนาะ ให้แม่บุญใส่ถาดไปเบิ่งเนาะ เฒ่าก็อยู่กับน้องเมยสองคนพี่น้อง เงียบเหงาเลย ทุกคนไปเซโนหมด เงียบเลย ถ้าเบิ่งว่ามื้อนี้สิได้กี่ฟองพี่น้อง อันโตถาดนี่ที่เห็นน่ะ อันเก็บตั้งแต่มื้อก่อนพู้นเนาะ เหลือจากเก็บมื้อก่อนพู้นน่ะ มันบ่ครบถาด 12 ฟอง ตั้งแต่เก็บมื้อกับแม่เฒ่าบุญมื้อพู้นแหละเนาะ มื้อบ่าวเล่มา เบิ่งว่ามื้อนี้สิได้กี่ฟองพี่น้อง บ่าวออยก็ออกมาซื้อเอานำหัวหน้าอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันไข่บ่ค่อยหลายแล้ว เพื่อสิได้แผงหนึ่งแล้ว ซุเดี๋ยวนี้ บ่ค่อยได้หลาย ยามเพิ่นได้หลาย บ่าวออยก็ออกมาซื้อเอาอยู่ มื้อน่ะก็ออกมาเอานำเพิ่น กับเปลี่ยนกันกับหำ
เกือบเบิด พอดี พอดีเบิด
พอดีเบิด ได้ถาดหนึ่งพอดีพี่น้อง
มันบ่ไข่บ่หลาย พอดีเบิดอ่ะ
มันไข่บ่หลาย ได้ มื้อนี้ได้แต่ 30 ฟองพี่น้อง ได้ถาดเดียวเองเนาะ ซุมื้อนี้ไข่บ่ค่อยหลาย ได้น้อยมากซุมื้อ ได้มื้อละถาดซะวะเนาะ ไก่มันก็ตายนำ จักแม่นเหลือจักโตบ่ซุมื้อนี้ ฮอดอยู่บ่ 50 60 บ่ฮอดซ้ำว่าจักเนาะ แม่เฒ่าบุญอยู่กับน้องเมยพี่น้อง ยังบ่ทันมาเนาะ อยู่กันสองคน ตอนแรกแม่เฒ่าแหล่ก็อยู่นำ เพิ่นเมือละ เมือเที่ยงละ เงียบ เฒ่าอำมาลาบ่อยู่เลยเงียบเบิดพี่น้อง ไม่มีใครอยู่แล้วเงียบเลยนะ เถียงนานี่ จักหน่อยเขาเจ้าก็มาแล้วนี่เนาะ
ปานมาบ่ มาบ่ดอก ไก่มืดแหละ
มืดพุ้นบ่
ว่าจะมืดเลย
บ่ เมื่อวานเขาเจ้าไปไส อ๋อ พาบ่าวแป๊บ
แป๊บไปหาหมอแหละ ข้ามไปวานค่ะ จำบ่อนไปวาน
มาฮอดค่ำอยู่เมื่อวานนี่
ไปฮอดอยู่ แต่พอดีจำสะแล้ว
บ่ เมื่อวานนี้ได้จักผืนแม่เฒ่า
สาม ได้สอง มันสามแล้ว
เออ มื้อนี้เขาเจ้าก็ตำอยู่ครับ เขาเจ้าไปเวียกก่อน
เบิดตื้อเลย
ได้บ่ผืนหนึ่งมื้อเช้า
ได้สองผืนมื้อเช้า
มื้อเช้านี่ได้สองผืนพี่น้อง ได้พี่น้อง คือมื้อเช้านี่บ่าวอ้อยออกมา โอ้ ได้หลายเติบเนาะ
เด้กองเลย หลังจ้ะ
รวมแล้วนะได้ 13 ผืนแล้วพี่น้อง บ่เฮิง
มีสิเจ้าอีกแล้ว จูนั่นน่ะ ได้สองผืนแล้ว
ได้ หว่างเที่ยงแม่เฒ่ากินข้าวกับหยัง
จ้ะ
จ้ะ เขาเจ้าไปตอนจักโมง
เรียนข้าวแล้วนะ ไปบ่ายแล้ว
อ๋อ
บ่าย
ไปหว่างบ่ายเนาะ
หัวหน้า
ยินว่าหัวหน้าสิไปซื้อเฮือบ่ ซื้อเฮือมาไว้ในหนองนี้
มันสิมาไว้หนองติ เอามาพี่ติ มาให้เด็กน้อยขี่ มันยังหรอ
ไว้ให้แล้วเด็กน้อยขี่ไว้เล่นน้ำ จักมื้อก็สิออกมาเล่น เขาสิมอนเพิ่นใส่มาเล่นนำหัวหน้าก่อน มาโดดน้ำก่อนจักมื้อ
ปานมาบ่
มื้อนี้ก็สิปิดฮ้านไวแหน่พี่น้อง บ่ว่าสิเมือบ้าน ว่าสิเมือที่ อันเบิ่งงานบุญเนาะ เที่ยวงานบุญ บ้านหินนั่นเป็นจั่งใดเนาะ บ่ได้เมือบุญหินแต่เหิง บ่แม่น บุญแข่งเฮือนะ เขาเจ้าหาก็เริ่มจัดปีนี้พี่น้อง แต่ปีก่อนๆ นั่นก็บ่ได้จัดหลายปีแล้วล่ะ แต่ก่อนก็จัด แต่ว่าบ่ได้จัดมาหลายปีแล้ว ปีนี้หาก็เริ่มปีแรก ก็เลยสิเมือเบิ่งเนาะว่ามีหยังแหน่ แล้วก็สิขึ้นไปไหว้ไอ้พระธาตุเฮือนหินนำเนาะ เพราะบ่ได้ไหว้แต่เหิงละ ไปบุญปีก่อนก็บ่ได้ขึ้นไหว้ อยู่บ้านเฮือนหินก็สิมีอันบ่อนแก้บะ บ่อนบะ บ่อนบนอยู่เด้พี่น้อง มีเด้ แล้วก็สิมีบ่อนศักดิ์สิทธิ์คือแบบ เขาเอิ้นหินช้างหรือหินหยังแหละเนาะ คันผู้ใดยกขึ้นนะ แสดงว่าพรสิเป็นจริง นึกอธิษฐานไว้แบบในหัวนะ นึกอธิษฐานแล้วก็ยกหินขึ้น ถ้ายกบ่ขึ้นก็แสดงว่าสิ่งนั้นสิบ่ได้เนาะ นั่นแหละคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านหินพี่น้อง ในวัดเฮือนหินนั่นเนาะ ปราสาท เงียบเหงา แม่เฒ่าบุญก็สินั่งถ่าคอยนั่นแหละพี่น้อง แต่ละมื้อบ่ได้ไปไสมาไสก็ บอกแม่เฒ่า หันมาแล้วบอกกันลอยออกมาแน่ว่าสิ เฮาสิส่งคลิปนี้ไปบอกลอย ออกมาเล่นนำแน่ว่าสิแม่เฒ่า บอกเพิ่นแน่ บอกกันลอยออกมาแน่ว่าสิ <laughs> หลานสาวบ่ได้ออกมาหาจักเทื่อ เพราะว่าสาวลอยคาเวียกเด้อพี่น้อง แล้วสิบอกสาวลอยออกมาเล่นนำอยู่จักมื้อ เพราะว่าแม่เฒ่าบุญน่ะ เพิ่นสิถามหาสาวลอยเด้ เวลาไปไสมาไสก็สิถามหาแต่สาวลอยว่า ลอยบ่ได้ออกมาบ่ เพิ่นน่ะ คิดฮอดหลานเพิ่นเนาะ ช่วงนี้ก็คาเวียกก็บ่ได้ออกมา พังเบิ่งว่ามื้อจักใดมื้อหนึ่งสิชวนสาวลอยออกมาอยู่ สาวลอยเพิ่นก็อยากออกมา สิออกมาเล่นนาเนาะ บ่ได้มาเล่นนำกันแต่เหิงนะ น้องเหมยก็หดผักหดหยัง หดดอกไม้แล้ว เพิ่นก็ไปซักผ้า เอาเมือปะแล้วได้แม่เฒ่าบัดนี้ <laughs> เมือปะแล้วได้บัดนี้เนาะ พี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะ เมือหาอาบน้ำไปปิดฮ้านก่อนพี่น้อง คาเวียก ฟ้าวปิดฮ้านแต่เว็นๆ เนาะ ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สบายดี ขอบใจ FC เบิดสู่ผู้ทุกคน